อาร์ หก ดำด้านมือเดียววิ่งน้อยนะครับใหม่จัดนะครับคันนี้ Yamaha อาร์ ซิก นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า รถเจ้าของเดียววิ่ง ห้าพันสามร้อย กิโลเท่านั้นของแต่งไม่ต้องพูดถึงเต็มลำเลยครับคันนี้ สวยมากนะครับมากับสีดำตัดกับสติกเกอร์สีทองอ่ามาของแต่งชิ้นแรกนะครับท่อ Akrapovic เบิกใหม่นะครับมาพร้อมอากาศท่อใหม่กริบเลยของอาคา ยางหลังเต็มๆนะครับ Dunlop Sport Max อ่าดูกันนิดนึงมากับท้ายสั้นพับได้นะครับ ตบมานิดนึงครับมีสายถักเอวมาให้คันนี้ ครบครันจริงๆแล้วก็การแข่งเครื่อง Racing Pro เต็มๆนะครับผมมาด้านนี้นิดนึงการ์ดแฮนด์นะครับยี่ห้อเซต้าตรงนี้นะครับ อ่าสวยงามเลย ชิวดำอย่างดุเลยนะครับของ Ermac มาพร้อมที่อุดกระจก Lightech แหมของเยอะจริงคันนี้ โอเคแล้วมี winglet ให้นะครับคันนี้ด้านหน้า หล่อมากนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนิดนึงนะครับ อยากให้ดูสี ใครกำลังหา อาร์ ซิก แต่งเต็มขนาดนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับราคาเราเปิด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่าผมมาด้านบนนิดนึง ฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันนะครับแต่ง สวยงามเลยแล้วก็ของใหญ่ชิ้นหนึ่งนะครับกันสะบัด Hyper Pro พร้อมขาจับสมุรุ่น อาร์ เอส ซี มีมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อยนะ เลขไมล์ ห้าพันสามร้อย กิโลใหม่กริบเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องอีกรอบนะครับ ดุดัน เร้าใจราคาเราเปิด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจแต่งเต็มลำขนาดนี้โทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยไปไว้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ